สวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักครับ ตอนนี้ทุกท่านกำลังอยู่กับผมนะครับจ๊ะเอ๋ channel วันนี้เรามาปลูกกล้วยแดงอินโดกันนะครับ อันนี้ได้มาหน่อละหนึ่งร้อยบาทนะครับ แบ่งปันมานะครับช่วงนี้ราคาจับต้องได้นะครับผมใครที่อยากปลูกในช่วงที่ราคาเขาขึ้นนะครับ ราคาแรงๆก็ต้นละห้าร้อยขึ้นไปเนาะนี่นะครับ ช่วงนี้อยู่ประมาณต้นละหนึ่งร้อยบาทนะครับ ก็ลองหามาปลูกนะครับ เราชอบไม้ด่างอะไรยังไงก็ลองไปหามาปลูกกันนะครับ ผมก็ชอบปลูกนะครับ อันนี้เพิ่งปลูกใหม่ๆเนาะยังไม่ติด <laughs> ยังไม่สวย เพราะว่าไปขอแบ่งปันมานะครับผมกับบ้านน้องนะครับ อยู่ที่ทางคลองกระทิงนะครับ ผมก็เป็นการซื้อขายแลกเปลี่ยนกันนะครับ เราไปอุดหนุนน้องนะไปอขอแบ่งปันมานะครับหนึ่งร้อยบาทน้องก็ซื้อแหนมเราไปนะครับ ของทางช่องจ๊ะเอ๋ channel หนึ่งร้อยบาทนะครับ ผมก็เป็นการซื้อขายแลกเปลี่ยนกันสำหรับคนที่รักต้นไม้นะครับ ผมปลูกง่ายนะครับผม อันนี้จะเป็นกล้วยแดงอินโดนะครับผมจะมีลายเสือพานเนาะลายเสือพานอีกจะเป็นลายเสือพาน แต่ว่านี่จะเป็นกล้วยด่างอินโดนี่แหละใช่ไหมด่างแดงอินโดเนาะเวลาเขาแตกหน่อนะดูเป็นกอสวยมากเลยนะเมื่อกี้นี้ลืมลืมถ่ายต้นแม่พันธุ์ไว้เนาะเดี๋ยวเรามาอัปเดตกันนะครับท่านผู้ชม ก็มีความสุขในการปลูกต้นไม้กันนะครับผมนี่ครับช่วงนี้ผมก็กำลังเก็บสะสมนะครับ ไม้ด่างไม้อะไรสวยๆเนาะนี่เป็นพุทธรักษานะครับ สวยๆนะครับผมครับออกดอกแล้วครับ อันนี้เป็นพุทธรักษาคลีโอพัตตาครับท่านผู้ชม มีความสุขในการปลูกต้นไม้นะครับท่านผู้ชม โชคดีเป็นของท่านผู้ชมครับ สวัสดีครับ สวัสดีละครับ มีความสุขมากๆครับ กับการชมไม้ดอกไม้ประดับสวยๆ